เดินทางมาถึงประเทศไทยด้วยความสวัสดิภาพดีค่ะ ขอบคุณกำลังใจจากหลาย ๆ คนที่เข้ามาอวยพรขอให้สอบผ่าน แล้วก็ขอให้เดินทางกลับประเทศไทยด้วยความปลอดภัย ยังไม่มีเวลาเข้าไปตอบคอมเมนต์ทั้งใน Facebook แล้วก็ใน TikTok นะคะ เพราะว่าหลังจากสอบเสร็จแล้วก็ยุ่ง ๆ อยู่หลายอย่างค่ะ จนถึงวันที่ต้องเดินทางเมื่อวานเราก็เดินทางด้วยรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะคะ จะบอกว่ามันดีมาก ๆ เลย รถวิ่ง 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโคตรเร็วอะบ่ต้องไปนั่งรถยนต์ให้มันปวดดาก ปกติถ้าไปรถยนต์จากบ้านไปสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยก็จะประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งถึง 3 ชั่วโมง แต่เนี่ยคือยังนั่งไม่ทันไรเลยก็ถึงแล้วอะก็ราวๆประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ เครื่องบินออกประมาณบ่ายโมง45นาทีนะคะ แต่เราต้องมาเช็คอินก่อนประมาณ 2-3 ชั่วโมงค่ะ ลงจากรถไฟมาคือหนาวมากๆ เช็คอินเสร็จแล้วก็นั่งรอประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ วันนี้โชคดีหน่อยได้นั่งแถวหน้าแล้วก็ได้เหยียดขายาวๆนะคะ อยู่บนเครื่องบินก็ดูหนังฟังเพลงไปนะคะ ดูหลายเรื่องจบแล้วก็มันก็ยังไม่ถึงไทยสักที เพราะว่าใช้เวลาเดินทางประมาณ 10 ชั่วโมงกว่าค่ะ นอนก็ไม่ค่อยหลับนะคะ หลับๆตื่นๆ เพราะว่ามันปวดหลัง พอเครื่องบินลงจอดถึงประเทศไทยเท่านั้นแหละ โอ้ยโคตรดีใจอ่ะ ดีใจมากๆด้วย เดินลากกระเป๋าไปได้กลิ่นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวโหขอกินหน่อยเถอะยังไม่ถึงบ้านอ่ะขอจัดก่อนไม่ไหวแล้วก๋วยเตี๋ยวกับชาไทยเป็นอะไรที่ชอบมากๆ แล้วก็น้ำซุปเขาอร่อยจริงๆนะ กลับมาถึงบ้านประมาณ 10 โมงกว่าๆตาจะปิดคือมันง่วงมากๆ บนเครื่องมันไม่ได้นอนอ่ะเนาะ นอนกันต่อที่บ้าน 10 โมงครึ่งจนถึง 5 โมงเย็นจ้า คักบ่ละบัดทีนี้